เด้งดึงเด้ง
ก็จะเกิดขึ้นไปแบบ
เออจะไปแป๊กๆเราจะขี่ได้ไหมล่ะเราเป็นแม่อยู่ในนี่คือมีเพลงเนาะวันนี้เขาเปิดบ่ได้ในตลาดนัดเนาะ เขาไล่สดบ่ได้ได้ป่านเขาต้องไล่อยู่ในนี่ก่อน
เอานี่นี่คือแบบนี้
โอ้โห อ๋อตลาดมันเอาตลาดทำไมน้อยจัง
โอ้
วันจันทร์
นี่นี่นี่วอบมานี่
เต็ม
มาหน่อยเท่านี้ก็ได้ ซื้อหมดทุกร้านกับทุกหน่อย
ไม่ไม่มันมันไม่เหมือนพฤหัสเนาะพฤหัสก็จะเต็มเลย
มันพฤหัสเต็มเลยเต็มฮอดพี่เต็ม
แมนเต็มหมดพี่เลยมาเนี่ย วันจันทร์นี่มันอาจจะมีหลายหมอง ปื๊ดพ่อมาค้าวันเต็มรถเลย
อืมขากลับก็มาซื้อขี้เกียจถือ
เพื่อ ว้าวมะขามหวาน เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายเดี๋ยวยายดูให้เพื่อนเบิ้งกล้องกัน เออเบิ้งตลาดนัดกัน ดูตลาดนัดนะคะ
กินนมเสร็จยังเลย
มีเสียงเพลงได้ลงบ่ได้เลยเฮา สักครู่ ย่านที่สุดคือเสียงเพลงเนี่ย มีสไลเดอร์ด้วยเขาห้อง
ไอเออไอเออ
เออ สไลเดอร์เด้อลูก ไอ้สี ใส่ใส่เฮ้ยกัดซองบ่ม นี่ยังอะลูก ฮะเรียกใหม่สิ
อันนี้เอา
เขาเรียกว่าอะไรสไลเดอร์สไลเดอร์เหรอลูกสไลเดอร์ มีคนมองเราแล้วเราจะลงไปรอดไหมเนี่ย เราจะรอดไหมถ้าลงไป
เก่งมากเก่งไม่เก่งมาก
โอ้เก่งมากเก่งมากเลยลูก
เก่งมาก
เก่งมากโอ้ ยพี่ควายจะขึ้นได้ไหมล่ะ
ชิ้น
ขึ้นเหรอมันมันตัวเล็กอยู่นะ มันตัวเล็กนะ มันต้องผู้ใหญ่นะขึ้นนะเด็กขึ้นไม่ได้นะ
เอา
ดูดูได้อยู่แต่ขึ้นไม่ได้นะ โอเคโอเคไหมนี่โอเคไหม อย่านะอย่าทำยายนะขอโทษยายก่อนเลยเมื่อกี้ทำอะไรยาย
ดูตา
ทำยังไง
ให้เลย
ให้เลยแหละขอโทษขอโทษยังขอบคุณค่ะขอโทษยัง
อาจารย์ ไม่ไหว
ทำยังไงด้วยทำยังไงด้วยไหว้ด้วยสวยๆขอโทษค่ะ
ดูตา
โอเคนั่นแหละ
ให้เลย
เออให้เลยให้เลยยายให้เลย โอ้ย หนูต้องรู้จักคำว่าขอโทษอะไรมันถึงจะเป็นคนดีเข้าใจไหม
ให้จะมาดูหน่อย
ทำผิด หืมอยากไปไร
ให้ดูหน่อยแล้ว
โอ้เปิดประตูแล้วเหรอ
ให้ดู
รถอะไรน้ำโค้ก น้ำโค้กมาก
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวค่ะยายลงก่อน ดูทางเข้าทางออก ดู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 ยายทำก่อน ดูยายทำก่อน นู่นเยอะแยะเลยตลาดเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะคะพี่น้องเสียงเพลง อันตราย